ผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันครับจากสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ ครับมาในนามชุดตรวจผ่อนคลายระยะที่ห้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางหุบป่าตาดนะครับ ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามครบถ้วนทุกขั้นตอนครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ได้มาตรวจเยี่ยมพวกเรานะครับ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิดเนี่ย นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สถานที่ของผมหุบป่าตาดนั้นก็ได้เตรียมความพร้อมทุกวันนะครับ ตั้งแต่เปิดแหล่งท่องเที่ยวมานะครับ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ท่านมาเห็นที่มาตรวจนี่แหละครับ
ครับ
ความพร้อมของพวกผม
ครับ
ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับครับ
ครับผม
ผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ ยังไม่มีหน่วย ยังไม่มีหน่วยไหนเข้ามา
ยังเลยเลยครับเนี่ยผมจะที่มา
ครับผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันนะครับ จากสถานีวิทยุ เก้าสามสี่ นะครับ มาในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายระยะที่ห้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางร้านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ เกี่ยวกับมาตรการที่รัฐบาลกำหนดให้ครับเป็นอย่างดีนะครับครับ ขอบคุณมากครับ
เบื้องต้นก็เทศบาล